ปี 13 และสีขาวมุกในตลาดหายากแล้วมาอยู่ที่นี่นะครับ ออก5นะครับล้านกว่าบาทนะครับ แต่ด้วยความหายไปครึ่งหนึ่งเกินครึ่งด้วยซ้ำไป ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79% 4 ปี ถูกเหมือนรถใหม่เลยอะมา สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก PB Used Car by และบ้านเกตเอนะครับ วันนี้มาเจอผมเจอรถราคาโดนอีกแล้วครับ ใครหารถ CRV นะครับผม รถบ้านนะครับแท้ๆนะครับ และก็สภาพสวยกริบนะครับ ราคาถูกนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยครับ ตัวนี้เป็น CRV นะครับ ตัว 2.0 นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับ ปี 13 และสีขาวมุก ในตลาดหายากแล้วมาอยู่ที่นี่นะครับ อยากรู้สวยไงครับ มาครับเพื่อนๆ คันนี้นะครับ ไฟด้านหน้าเป็น multi นะครับ นี่ครับ มีไฟนะครับ นี่ตรงด้านนี้ด้วยของน้อง โอ้โห บอกเลยว่าโคตร คือกระจังหน้าตัวนี้ครับ ตอนที่ CRV ออกใหม่ครับ ที่เป็นโฉมนี้นะครับ โคตร cool เลยอะแล้วผิวพรรณน้องนะครับ บอกได้เลยคันนี้รถเพิ่งมา ดูดีมากครับ ตะเข็บต่างๆ ไม่เคยแงะ ไม่เคยแกะเลยครับเนี่ยดูครับ ถ้าดูตามมือจะรู้ว่าสวยโคตร ยางเนี่ยยังมีหนามเตยอยู่เลยครับ ผมว่ายางเดี๋ยวนี้ยังใหม่อยู่เลยแล้วเป็นยางปีแล้วแม็ก17 ด้วยด้านนี้นะครับผม และตัวนี้เป็นกระจกข้างไฟเลี้ยวนะครับ กุญแจรีโมทจะเป็นอย่างนี้โทษนะครับ ให้ดูนิดนึง นี่เป็นด้านนี้ และด้วยความที่ว่ามันเป็นรถนะครับ ครอบครัว SUV นะครับ แน่นอนอรรถประโยชน์ครบทุกอย่าง ครบยังไงล่ะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันดีกว่า กว้างไหมล่ะ อ่ะ ก่อนเริ่มลืมไปผมบอกราคาก่อนดีว่าคันนี้นะครับ ผมทำโปรโมชั่นราคานะครับ อยู่ที่ 529,000 ดูอยู่ใช่ไหมครับลดเลย10,000ที่ 519,000 เท่านั้น เพราะโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังไม่พอครับ ผ่อนเริ่มต้นวันละ 303 บาทเอง บ้าไปแล้ว ยังไอ้คันนี้ครับ ซื้อสดไม่มี VAT บริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศอยู่ในคัสซื้อเราได้ ยังไม่พอครับ รับมันขึ้นเรื่องเกียร์นะครับ มีให้ด้วย ยังไม่พออีก ตัวนี้นะครับ มีบริการรถฉุกเฉินฟรี1ปีเต็มรถฉุกเฉินครับ อย่างเช่นรถมาเขามายกให้ แบตหมดเขามาจำให้ น้ำมันหมดเขามาเติมให้ อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศซึ่ง PB มีให้ด้วย ฮะ ยังไม่พอ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79% 4 ปี ถูกเหมือนรถใหม่เลยอะมา ดูต่อดีกว่า นี่ครับ มาดูความสวยงามก่อนนะครับ นี่ครับ บอกได้เลยว่าด้านท้ายเขาเนี่ยสวยมาก ขอบอกเลย และความพิเศษของตัว CRV คืออะไรรู้ไหมครับ คือการปรับเบาะเขาคือระบบ One Touch มาดูนี่ดีกว่า เนี่ย เห็นตัวนี้ไหมครับ ไอ้ก้านเนี่ยเราดึงปุ๊บใช่ไหมครับ เป็นไงล่ะครับ ลงไปเลยสองฝั่งทำได้เหมือนกันนะครับ หมายความว่าพื้นที่โดยสารจะกว้างมากขึ้น ซึ่งตัวนี้บอกได้เลยว่าเหมาะกับคนจะเอาไปขายของขนของขนคนได้หมดคันนี้จบเลย และคันนี้ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยเลยครับล้อไหล่ผมมองว่ายังไม่เคยลงพื้นเนี่ยซ้ำไป ความสวยงามเอาไปเลย10เต็มโหรถบ้านด้วยราคาขนาดนี้ด้วย ดีว่าไปแรงยังแพงกว่านี้เลย รถคันนี้บอกผมลืมบอกไปออก5นะครับล้านกว่าบาทนะครับ แต่ด้วยความหายไปครึ่งหนึ่งเกินครึ่งด้วยซ้ำไป มาเดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องดูนะครับ เป็นไงบ้าง <coughs> ขอโทษทีครับ โหภายในสวยมากภายในเหมือนเขาไม่ค่อยได้ใช้เมื่อกี้ดูไปทีนึง นี่ครับ ให้ดูครับ คือไม่มีชนหนักไม่มีอะไรเลยครับถ้าดูตามมือผมจะรู้เลยครับผมมี ABS Airbag พร้อมเลยเดี๋ยวผมสตาร์ทดูจากตรงนี้เลยสตาร์ทดูเลยดีกว่าจากตรงนี้ โอ้โห เครื่องไม่เคยผ่านการติดอะไรทั้งสิ้นเดิมๆ เฉียบปะดูดิอ่ะข้างในต่อ ไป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 อย่าอวดครับ คือคันนี้มาทีไรไปเร็วทุกทีบอกก่อนเลยและราคาที่ผมตั้งไม่แพงผมบอกว่าไม่แพงจริงสีขาวมุกตลาดหายาก ตัวนี้มาพร้อมเซ็นทรัลจกไฟฟ้าด้านนี้ครบทุกอย่างเลยครับผมโอ้โหมาดูต่อดีกว่า เป็นเบาะหนังนะครับด้านนี้ตัวนี้มีระบบ Cruise Control นะครับผม Multi Function ครบหมดทุกอย่าง Airbag ABS พร้อมหมดเลยเกียร์อัตโนมัตินะครับด้านนี้และขอบอกได้เลยนะครับผมแอร์เนี่ยโคตรเย็นเลยเนี่ยเย็นมาก โอ้โหแล้วนี่ครับไอ้ที่เนี่ยม่านตรงเนี้ยเขายังไม่แกะเลยครับผมนี่มีทั้งเนี่ย ไฟส่องคนขับ คนนั่งก็มีกล่องใส่แว่นตาก็มีโอเคเลย อย่างที่บอกครับผมขึ้นมานั่งเนี่ยสบายมากพวงมาลัยหนังจับกระชับมือครับผมโอเคเลยเดี๋ยวผมนั่งเดี๋ยวผมหน้าหลังดูเดี๋ยวว่าดีขนาดไหน อย่างว่าครับเป็นรถที่ว่า เหมาะมาก นี่ฮะเห็นไหมครับอันนี้คือฟังก์ชันเขา กว้างมากครับ คือมันเป็นรถครอบครัวจริงๆครับถ้าเกิดสมมติจินตนาการง่ายๆนะครับเราพับเบาะเสร็จแล้วทำเป็นที่นอนให้ลูกๆครับผมหรือว่าเอาไว้ทำเป็นเตียงแคมป์เป็นเตียงก็ได้เลยแอร์ด้านหลังก็มีโอ้โห พร้อมสับซึ่งแน่นอนคันนี้รถขนาดนี้ luxury นะครับล้านกว่าเหลือนะครับถูกกว่าเกินครึ่งนะครับผมซื้อสดไม่มี VAT ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79% ผ่อนเริ่มต้นวันละ303 บาท ฮ่าบ้าไปแล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe ติงกระดิ่งครับเพื่อพลาดคลิปต่อไปรถผลจอมาสุขุมวิท 3เลยซอยรามคำแหง159มานิดเดียวเขียนชุกเขียว PB รถป้ายเกรด A เปิดทุกวันตั้ง9โมงถึง6โมงนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ